คิดว่าหลับยายน้องว่าซั่น <laughs> แม่นอยู่ ว่ามันหลับเนาะ มันลีแขนช่วยกันให้มันแล้วแหน่นี่ยังบ่หลายนี่ บรรยากาศครึมครึม ครึมครึมบัดแล้วว่าฝนสิตกวันที่17 18 19ว่าซั่น มิจลีอยู่นี่บ่เห็นฮอดฝนอยู่เลย บ่เห็นฝนมาอยู่เลย
เดี๋ยวครับโอ้ยมักใส่กันแรกอ่ะ
ประกาศวันที่17 18ว่าซั่น
เว้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ฮะ จะว่าไง
เอ้ยล่มระบาดนี้ล่มโอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีภาษาอังกฤษโอ้ยอหย่างเนาะข่อยคืออ่านบ่ออกศิลปัตนี่แปลถ้าเป็นผู้แปลเป็นนั่น ผู้ใดเก่งภาษาอังกฤษน่ะแม่น้องน่ะแปลถ้าแม่ เพิ่นชื่อว่าจังไดเพิ่นตอบมาว่าจังไดนี่ ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเลิบๆเด้อว่าจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
เขาไปแข่งวันไหน โอโล เดี๋ยวว่า
ชื่อว่าจังไดเนาะภาษาอังกฤษบัดนี้
นี่โห นี่เกินโหเนี่ย
ข้อยเว้าบ่เป็นข้อยบ่จัก ก็เลิบเลิบไปสิละเนาะ
เดี๋ยวว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ โอ้ค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะโอ้ยไปตอบมันหยังมาตัวยาวๆบัดที่นี้
ครับเดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ
โอ้ยผู้ใดเนาะบัดภาษาอังกฤษมาสวัสดีค่ะภาษา
้ กูเลยก็ไปเห็นกูเลย
สวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
โอ้ยภาษาอังกฤษมากก็มืดตึ๊บ สวัสดีครับเดี๋ยวอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ สวัสดีครับมานี่
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไม่รู้เลย
ขอบคุณค่ะ35 ล้านดวงตา โอ้
ฮะ
จ้าจ้า ภาษาไทยก็ยังอ่านบ่คล่องอยู่ <laughs>
ไดโนเสาร์เนี่ย
ขนาดแปลให้ก็ยังอ่านบ่ออกอยู่เนาะโอ้ยเนาะจะมันปึกคัก จะมันปึกคักเจ้าบ้านก็ได้ เฒ่าแล้วเฒ่าเลย
บอก
ขอบคุณมากมายจ้าที่มาแวะส่งกำลังใจ
โอ้ยใส่ผมได้เนี่ย เดี๋ยวโทรศัพท์ไปแล้ว เข้าไปของออสเตรเลีย
ทำงานจ้าทำงานกล้วยค่ะกล้วยก็ขายค่ะ
เล่นหยอกเล่น
กล้วยงามๆจ้ากล้วยงามๆหวีละ20 บาทจ้าสามหวี 100
ยาย บอกว่า อยากจะเอาคืนให้กับ
เอาผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่าก็โบกมือหย่อยๆมาแล้วบัดนี้โอ้ยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่ผู้เฒ่า อ้าว สวัสดีเพิ่นเนี่ยเป็นหยังล่ะภาษาอังกฤษนั่น ทักทายทำแม่ผู้เฒ่าทักทายเพิ่นแน่ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่อยู่ข้างบน26 ล้านดวงตาขอบคุณค่ะ เลยว่ายายน้องอ่านยายเพียงนำ ยายน้องยายน้องแล้วหูภาษาอังกฤษกว่ายายเพียงอยู่เด้อ <laughs> ยายเพียงกับมืดตึบยายน้องเพิ่นยังหูอยู่เด้ ยายเพียงยังบ่หูตัวใดเป็นตัวใด หูจักตัว A ตัว B ตัว C ตัว D จักเป็นตัวใดเป็นตัวใดละบัดนี้ ขอบคุณค่ะ